สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com คุณนิกิมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวของคุณนิกิเอง เกี่ยวกับสามีที่เสียชีวิตไปเมื่อ 17 ปีที่ผ่านมาครับ มาพร้อมกับเรื่องสัญญาณสุดท้าย มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่ 6 กับสายคุณนิกิกันเลยครับ สวัสดีครับ คุณนิกิ
สวัสดีค่ะคุณแจ๊ค
ครับผมคุณนิกิตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
ตอนนี้อยู่บางบัวทองค่ะ
อยู่แถวแถวบางบัวทองฝนตกไหมครับเนี่ย
ฝนเพิ่งหยุดไปค่ะ
อากาศเย็นสบายดีเลย
อากาศดีมากค่ะตั้งแต่กลับมาเมืองไทยอากาศเพิ่งดีค่ะ
อ่ะกลับมาจากไหนครับเนี่ย
ปกติแล้วพี่ใช้แทนตัวเองว่าพี่นะคะปกติแล้วพี่ปกติพี่อยู่เยอรมันค่ะ
ได้ครับพี่ อ๋ออยู่ที่เยอรมันแล้วนี่กลับมานานแล้วหรือยังครับ
ค่ะใช่ค่ะ กลับมาได้ไม่นานนะคะเพิ่งกลับมาได้ไม่นาน
อ๋อ นะฮะแล้วก็โอเคกลับมากักตัวอะไรเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
นะครับมาอยู่เมืองไทยโอ้ร้อนนะช่วงนี้นะ <laughs> ร้อนตับแตกเลยนะครับ
<laughs> ก็เพิ่งจะวันนี้ค่ะเย็นหน่อย้
โอ นะฮะแต่แน่นอนว่าพี่นิกิกับผมยังไม่เคยคุยกันแน่นอน
ค่ะ ไม่เคยค่ะ
อ๋อแล้วอยู่ที่นู่นส่วนมากฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับเนี่ย
โดยส่วนใหญ่แล้วจะฟังย้อนหลังค่ะ
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลังนะ
ใช่ค่ะ
มาพี่นิกิครับมาว่ากันถึงเรื่องนี้กันครับเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันย้อนกลับไปประมาณสัก17ปีที่ผ่านมาเกี่ยวกับสามีของพี่ที่โทษนะฮะเสียชีวิตไป
ใช่ค่ะ
โอ้ยขอแสดงความเสียใจย้อนหลังด้วยนะพี่นะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
เรื่องราวทั้งหมดที่บอกว่าเป็นสัญญาณสุดท้ายเนี่ยเป็นยังไงเชิญเลยครับพี่นิกิ
ค่ะก็เริ่มเรื่องจากเมื่อสมัยตอนเป็นสาวๆนะคะเป็นประสบการณ์ตรงจากตัวของพี่เองเลยก็คือ
ครับ
พี่มีแฟนอยู่คนหนึ่งคนซึ่งเป็นพ่อของลูกคนโตเนี่ย เราจดทะเบียนสมรสอยู่กินด้วยกัน แล้วเราอยู่ด้วยกันได้สักพักหนึ่งเขาก็หนีหายไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่น เราก็รู้ละเขาไม่กลับมาแล้วก็ตอนแรกรอเขาอยู่นะคะ
ครับ
รู้แล้วว่าเขาไม่กลับมาเพราะเขาไม่กลับมาเราก็มีใหม่มีแฟนใหม่
อืม อืม
พอมาได้แฟนใหม่เนี่ยแฟนคนนี้เป็นคนเจ้าชู้
ครับ
เป็นคนที่เจ้าชู้มากแล้วเราก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนเป็นลูกชายนะคะมีลูกด้วยกันหนึ่งคนเป็นลูกชาย
ครับ
ความเจ้าชู้ของเขาเนี่ยก็จะเล่าตรงนี้ก่อนว่าความเจ้าชู้ของเขาเป็นยังไง
อืม
เมื่อพ.ศ. 2535 เนี่ยโทรศัพท์มือถือเพิ่งจะมีเข้ามาในประเทศไทยใหม่ๆนะคะ
ครับ
ตอนนั้นเป็นระบบ 800-900 เมกะเฮิรตซ์
อืม
โทรเข้าก็เสียเงิน โทรออกก็เสียเงิน
ครับ
นะคะแล้วโทรเข้าจะไม่โชว์เบอร์
อืม
เวลาที่เขาจะชู้เขาก็ไปนู่นมานี่มีคนนู้นมีคนนั้นมีคนนี้เราบางครั้งเขาไม่มาหาเราเราก็จะโทรตามเขาเขาไม่รู้หรอกว่าเราเป็นคนโทรเข้าไป
ครับ อืม
บางครั้งอ่ะเขารับสายเอง แล้วเขาก็แกล้งดัดเสียงเป็นคนนู้นดัดเสียงเป็นคนนี้หรือไม่ก็แกล้งเป็นคนอื่นนะคะแล้วก็รีบวางสาย
ครับ
หรือไม่ ก็ผู้หญิงรับสายแล้วก็แกล้งเอาโทรศัพท์ไปวางไว้ที่อื่นเพื่อที่เราจะได้เสียเงินเพราะเวลาโทรเข้าก็เสียเงินโทรออกก็เสียเงิน
อืม ครับ ครับ
บ่อยครั้งเข้าเราก็ไม่ทนเราก็เลยยื่นคำขาดบอกว่า เธอต้องมาแต่งงานกับฉันนะ
อืม
เขารู้อยู่แล้วว่าเราแต่งงานกันไม่ได้เพราะเราเป็นแม่ม่ายเขาเป็นลูกครึ่งคนจีนทั้งบ้านเขาไม่ยอมรับเรา
ครับ
ก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเรามาจดทะเบียนสมรสกัน
อืม
และเขาก็รู้อยู่แล้วว่าสามีคนแรกเราหนีเราไปโดยที่ยังมีทะเบียนสมรสคาอยู่
ครับ
พอเขาบอกว่าโอเคจดทะเบียนสมรสเราก็ดีใจแล้วก็จ้างทนายตามหาสามีคนแรก
อืม
แล้วก็ได้ที่อยู่มาแล้วก็ไปตามที่บ้านสามีคนแรกแล้วเราก็ไปเจอเมียเขานะฮะไปเจอเมียเขาเราก็เล่าให้เขาฟังเล่าให้เมียเขาฟังอย่างนี้
ครับ
เราต้องการให้เขามาหย่า
อืม
โอเคเราก็นัดวันหย่ากัน เขาทะเลาะกันด้วยนะฮะ
ครับ
จากเรื่องของเขา เราก็นัดวันหย่ากันแล้วก็ เราก็มานัดแฟนใหม่ว่าถึงเวลาเราต้องไปจดทะเบียนกันแล้วนะเขาก็มารับเรานะคะ
อืม
มารับเราตามเวลาตามวันเลยนะ
ครับ
มารับเราแล้วก็ขับรถไปอำเภอกัน เขาขับรถวนอำเภอค่ะเขาไม่ยอมจอด
ครับ
3 รอบพอรอบที่3พี่บอกว่าหยุดรถเลย
อืม
ฉันรู้แล้วว่าเธอไม่จริงจังกับฉันเพราะฉะนั้นเราเลิกกัน
ครับ
เราก็เลิกกันนะฮะเลิกกันแต่เราก็ยังคุยกันเป็นเพื่อนกันเพราะว่าเรามีความสัมพันธ์กันอยู่อย่างหนึ่งก็คือลูก
อืมอืม
ก็คุยกันเป็นเพื่อนกันฮะหลังจากนั้น7 ปีผ่านไป
ครับ
พี่ก็มีสามีใหม่เป็นชาวต่างชาติพี่ก็ไปอยู่เยอรมัน
อืม ครับ
ช่วงที่อยู่เยอรมันเนี่ยเราก็จะโทรกลับเมืองไทยบ่อยมาก
อืม
โทรกลับเมืองไทยเพราะว่าเราต้องถามเรื่องลูกเป็นไงบ้างแล้วเราเวลาที่เราจะ คุยเรื่องลูกเนี่ยเราจะต้องโทรคุยกับเขาเพราะว่าลูกเรายังเด็ก
ครับ
เราก็โทรกลับบ้านหาเขาพอปี 2547
ครับ
พี่กลับมาซื้อบ้านที่เมืองไทย
อืม
พี่ก็โทรหาเขาพี่บอกว่าที่เธอ ฉันกลับมาซื้อบ้านนะ
ครับ
เธอมาที่บ้านฉันสิ แล้วเราก็เอาลูกมาเจอกันเอาลูกมาเล่นด้วยกันแล้วเรามากินข้าวกัน
อืม ครับ
เขาก็มา เขาก็มานะคะวันที่เขามาวันนั้นอ่ะ เขาพูดอะไรที่มันแปลกๆเขาบอกว่านี่เธอรู้ไหม
อืม
เธอเป็นผู้หญิงที่ฉันรักมากที่สุด
อืม
เราก็เรื่องมันจบไปแล้วเธอไม่ต้องมาพูดหรอก
ครับ ครับ
ผ่านไปนานนมเน เขาก็บอกว่าเนี่ยครั้งเนี้ยถ้าเกิดเธอจะกลับเยอรมันเนี่ย ฉันขอไปส่งเธอได้ไหม
อืม
เราก็บอกโอ้พี่ไม่ต้องหรอกบ้านฉันอยู่แค่นี้เอง สนามบินสมัยก่อนเป็นสนามบินดอนเมืองนะฮะ
ครับ
เราก็บอกเธอไม่ต้องไปส่งฉันหรอกสนามบินดอนเมืองแค่นี้ฉันนั่งแท็กซี่ไป แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว30 นาทีแล้วกว่าเครื่องจะออกต้องเที่ยงคืนตีหนึ่งเธอดูแลลูกไป
อืม ครับ
เขาก็ขอร้อง เขาบอกเธอนะให้ฉันทำให้เธอสักครั้งหนึ่งได้ไหม
อืม
เราก็บอกไม่ต้องเธอดูแลลูกไปมันดึกมากแล้วกว่าเธอจะมากว่าเธอจะกลับบ้านถึงบ้านเขาอยู่ไกลจากบ้านเราฮะบ้านอยู่สุพรรณ
ครับ
เราก็ไม่ยอมให้เขาไปส่งโอเคจบเขาไม่ได้ไปส่งเรานะฮะ
ครับ
เราก็กลับไปเยอรมัน ผ่านไปประมาณเดือนนึง
อืม
วันนั้นนั่งเล่นคอมพิวเตอร์อยู่
ครับ
มันเหมือนคนจ้องมองเราอยู่ข้างหลังอะฮะ
อืมอืม
เหมือนมีคนจ้องมองเราอยู่ข้างหลังเราก็เอ๊ะ แล้วมันก็รู้สึกเสียวๆสันหลังนะฮะ
ครับ
เราก็คงจะเป็นเพราะอากาศนะเยอรมันอากาศมันเย็น
อ้อ
แล้วเราก็ได้ยินเสียงของเขาค่ะเรียกเรามาเบาๆจากหน้าประตู
อ้อ ครับ
เราก็สงสัยเราหูแว่วนะ
คิดไปเอง
เล่น
เออๆๆๆ
คิดไปเองอ๋อ เสียงอะไรคงจะคิดถึงเขาหรือเปล่า
ครับ
เราก็นั่งเล่นคอมพิวเตอร์ต่อไป
ครับ
แล้วก็รู้สึก มันเย็นตั้งแต่ก้นกบขึ้นมาจนถึงท้ายทอยนะคะ
อืม
แล้วก็เหมือนมีคนจ้องมองเราอยู่
ครับ
สักพักหนึ่งก็เหมือนได้ยินเสียงคนที่แบบรวบรวมเสียงครั้งสุดท้ายแล้วก็ตะโกนออกมาค่ะ
เออๆๆ
ตะโกนออกมาเป็นชื่อพี่เนี่ย
ครับ
ดังลั่นเลย
เฮ้ย
เราก็เฮ้ย อะไรวะทำไมได้ยินเสียงพี่ทรงวะอ๋อ
เออ ครับ
เขาชื่อทรงนะคะทำไมได้ยินเสียงพี่ทรงวะ
ครับๆ
ก็เลยโอ้ ต้องโทรหาซะหน่อยละไม่ได้คุยกันเรื่องลูกสักที
ครับ
ก็หยิบโทรศัพท์โทรหาเขา ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังตืด ตืด มีเสียงคนรับสายดังคอกแคกคอกแคกคอกแคกเราก็อ๋อเขารับสายแล้วเราก็พ่นเลยเนี่ยเธอรู้เปล่าฉันได้ยินเสียงเธอนะเนี่ยทำไมฉันได้ยินเสียงเธอก็ไม่รู้ให้มันแปลกมากเลย
อา อา
เสียงที่ตอบกลับมาเป็นยังไงรู้ไหมคะ
ๆครับ
ฟังนะคะ
เฮ้ย เฮ้ยน่ากลัวจังเลยเหรอเหมือนเสียงเหมือนคนแบบหายใจไม่ออกจะขาดใจอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
เสียงเป็นอย่างนี้นะคะ
เออครับ
เราก็ตกใจ
เออ
เราคิดว่าเป็นเพราะว่าสัญญาณที่ศูนย์ชุมสายของประเทศไทยเนี่ยมันไม่ดี
ครับครับ
เราก็วางสายแล้วก็โทรใหม่
เออ
ก็เป็นเหมือนเดิมอีกเสียง
อุ๊ย
โทรแบบนี้นะคะประมาณ10 ครั้ง
โอ้ย
ประมาณ10 ครั้งนะคะโทรระหว่างโทรระหว่างโทรระหว่างประมาณ10 ครั้ง
ครับ
พอครั้งประมาณครั้งที่12โทรค่ะ ครั้งนี้ได้ยินเสียงพระสวด
โอ้ย
เสียงพระสวดดังมากดังแบบเหมือนเอาโทรศัพท์ไปจ่ออยู่ที่พระอะค่ะ
ครับ
เราก็อ๋อสงสัยเขาอยู่ในงานบุญ
อา
เขาคุยกับเราไม่ได้เขาก็เลยส่งสัญญาณ
ครับ ครับ
เราก็อ่ะอีก30 นาทีโทรใหม่
อา
อีก30 นาทีเราก็โทรไปใหม่ครั้งนี้ได้ยินเสียงรับโทรศัพท์เสียงดังเขาแคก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 
ครับ
แล้วก็เหมือนเอาโทรศัพท์ไปยัดไว้ตรงไหนแล้วเราก็ได้ยินเสียงพระสวดแว่วๆค่ะ
อา
ได้ยินเสียงพระสวดแว่วๆเราก็ชักแปลกใจเอ๊ะทำไมหรือว่ามีผู้หญิงไปด้วยก็เลยแบบว่าไม่ยอมให้เขารับโทรศัพท์อะไรประมาณนั้น
อา
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้น
อา
เราก็ วางสายโทรไปใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อา
ครั้งสุดท้ายคิดแล้วว่าครั้งนี้จะโทรครั้งสุดท้ายละ
อา
โทรไป ครั้งนี้รับนะคะแล้วก็เป็นเสียงของเขาเสียงของเขาเนี่ย
ครับ ครับ อุ๊ย เสียงน่ากลัวจังเลยอะเออเมื่อกี้ผมตกใจจริงนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังอะขออภัยจริงๆเฮ้ยไม่คิดว่ามันจะเป็นเสียงแบบนี้ไง
แบบนี้ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเสียงแบบนี้ค่ะ
เออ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 
เป็นเสียงแบบนี้ครั้งนี้เราโกรธมาก
ครับ
เราโกรธ เพราะว่าเขาเคยเล่นกับเราอย่างนี้ตอนที่เรายังอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยฮะ
อืม
เขาเคยแกล้งทำเป็นเสียงนู้นเสียงนี้เสียงนั้น
เออคิดว่าเขาแกล้ง
ใช่ค่ะ
ครับ
เขาคิดว่าเขาแกล้งเราก็เลยบอกว่าเราก็เลยวางสายซึ่งเราใช้เป็นเบอร์บ้านนะคะโทรเข้าเมืองไทย
อา
ครั้งนี้เราวางสายเพราะเบอร์บ้านมันส่งข้อความไม่ได้เราก็หยิบโทรศัพท์ของเราโทรศัพท์มือถือจากเยอรมันส่งข้อความเลย
อา อา
ต่อไปเนี้ย ถ้าเกิดฉันคิดถึงลูก ฉันจะไม่โทรหาเธอแล้ว
ครับ
แก่จนขนาดนี้ละทำเป็นเสียงวัวเสียงควายเล่นไม่เลิก
ครับ
ด่านะคะ
ฮะฮะ
ทำเป็นเสียงวัวเสียงควายเล่นไม่เลิก
ครับ
ต่อไปนี้ถ้าฉันคิดถึงลูกฉันจะโทรตรงเข้าเบอร์บ้านเธอแล้วก็คุยกับลูก
ครับ
ฉันจะไม่คุยกับเธออีกแล้วเธอจำเอาไว้นะ
ครับ
ก็ไม่เคยโทรหาเขาอีกเลยนะคะไม่เคย
อา อา
คิดถึงลูกก็โทรตรงเข้าหาลูก แล้วประมาณ3 เดือนก็จะกลับมาเมืองไทย3 เดือนผ่านไปก็จะกลับมาเมืองไทยก็โทรหาลูก ถามน้องเนี่ยมาม่าจะกลับบ้านนะน้องอยากได้อะไรเขาก็บอกว่าเขาอยากได้จักรยาน
อา
BMX
อา
เราก็โอเคเดี๋ยวมาม่ากลับไปถึงเมืองไทยเดี๋ยวมาม่าซื้อให้นะ
ครับ
พอเรากลับมาถึงเมืองไทย <coughs> เราก็ชวนลูกสาวคนโต บอกว่าไปหาน้องกันไปซื้อจักรยานให้น้องกัน
อืม อืม
เราก็ไปกันนะคะก็เอารถจักรยานใส่รถ แล้วก็ขับไปบ้านเขาสุพรรณ พอไปถึงหน้าบ้านเขาก็จอดป๊าบเราเห็นหลังเขาละเดินเข้าบ้านไวๆเดินเข้าบ้านไปฝับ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 เดินแบบรีบๆเลยนะฮะ
เออ เออ ครับ
เดินควับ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 เห็นชายเสื้อนี่สะบัดฟับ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  เราก็เดินเข้าไปในบ้าน ผ่านอาม่าเราก็สวัสดีอาม่า อาม่าก็มองหน้าเรา
เออ
อาม่าก็บอกว่าไอ้ทรงมันไม่อยู่แล้วนะ
เออเออ
เราก็เอ๊ะอาม่าพูดอะไร
เออ
เราก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าอาม่าเขาเส้นเลือดในสมองแตก
ครับ
แล้วเพิ่งไปผ่าตัดสมองมา
ครับ
เราก็สวัสดีอาม่า อาม่าก็มองหน้าก็บอกว่าไอ้ทรงมันไม่อยู่แล้วนะเขาพูดแบบคนจีนนะคะ
เออ เออเออ
เราก็ไม่ได้ฟังไม่ได้ใส่ใจอะค่ะ
ครับ
เราก็หันคุยกับลูกก็ไหว้คนนู้นไหว้คนนี้แล้วเราก็หันไปคุยกับลูกพอลูกเขาอวดว่าเขาทอดไข่เป็นแล้ว
ครับ
เราก็เลยบอกลูกบอกว่าเนี่ยมาม่าหิวข้าวมากเลยน้องไปทอดไข่ให้มาม่ากินหน่อยไปมาม่าอยากกินลูกก็เดินเข้าครัวเราก็เดินเข้าครัว
อา อา
ลูกก็หยิบไข่มาตอกต๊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 อกใส่ชาม
ครับ
เราก็ ถามลูกว่าป๊าป๊าไปไหนลูกเมื่อกี้มาม่าเห็นป๊าป๊าเดิน ลูกทำชามไข่ทำชามไข่คว่ำไปเลยค่ะ
อืม
เราก็ ถือดีๆสิลูกถือแน่นๆลูกไม่ตอบนะคะสักเดี๋ยวน้องสาวเขาเดินเข้ามาในครัว
ครับ ครับ
น้องสาวเขาก็บอกว่าเฮียไม่อยู่แล้ว
อา
เราก็ไม่ได้ใส่ใจนะคะเพราะเราเพิ่งเห็นเขาเดินเข้าบ้านมา
ครับ
เขาก็มองหน้าเราเขารู้แล้วว่าเราไม่เชื่อ เขาก็เดินออกจากครัวไปแล้วเราก็ถือจานข้าวออกมาแล้วก็นั่งกินที่โต๊ะ ปกติที่บ้านเขาเนี่ยเวลาที่เราไปเนี่ยเขาจะปล่อยให้เราอยู่กับลูกเราสองคนเขาจะไม่มายุ่งกับเรา
ครับ
แต่ครั้งเนี้ย ทั้งพี่สาวเขาทั้งน้องสาวเขาทั้งน้องชายเขามายืนรอบโต๊ะกินข้าว
ครับ
แล้วพี่สาวเขาก็มานั่งบอกเราบอกว่า ไอ้ทรงอ่ะมันตายแล้วนะ
โอ้โฮ
เราก็แบบเป็นไปได้ยังไงแล้วเพิ่งจะเห็นเมื่อกี้นี่
เออ
เขาบอกว่า เรากินข้าวไม่ลงนะคะตอนนั้นกินข้าวไม่ลงแล้วเขาบอกว่า ถ้าไม่เชื่อเดินไปบนเหล่าเต็ง
ชั้นสอง
เราชั้นสอง
อืม
เราก็เดินขึ้นไปกับเขานะคะบนเหล่าเต็ง
ครับ ครับ
โอ้โห เป็นภาพเขาค่ะชาตะมรณะ
อา อา
เราก็ถามเขานะคะว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็บอกว่าเป็นอุบัติเหตุเขาบอกเราแค่นี้นะคะว่าเป็นอุบัติเหตุรถคว่ำ
ครับ ครับ ครับ
เราก็ กลับบ้าน นะก็เสียใจอะค่ะเป็นความเสียใจเพราะเราก็ยังมีความสัมพันธ์กันอยู่แบบเพื่อน
อืม
ก็กลับบ้านนะคะคืนนั้นก็กลับมานอนที่บ้านนอนกับลูกสาวคนโตนะคะ
ครับ
เราก็หลับฝันไป ว่าเขามาหาเราเพราะตอนที่เขามาบ้านเราครั้งนั้นน่ะ
อืม
เราบอกเขาว่า ถ้าเธอคิดถึงฉันหรือว่าเธออยากมาบ้านหลังนี้เธอมาบ้านฉันได้ทุกเมื่อยามที่เธอต้องการ
ครับ
คืนนั้นเราก็ฝันไปว่าเขามาหาเรามันเป็นกลุ่มควันนะคะลอยเข้ามาในบ้าน
อืม อา
กลุ่มควันเนี่ยสีเทาๆทึบๆลอยเข้ามาในบ้าน แล้วเขาค่อยๆโผล่ตัวออกมาจากกลุ่มควัน
เออ
แล้วเขาก็บอกแล้วว่าเธอกลับมาแล้วเหรอ
ครับ
ฉันคิดถึงเธอมากเลยอ่ะ ฉันขอมานอนข้างๆเธอได้ไหม
ครับ
เราก็บอกว่าเข้ามานอนสิพี่เข้ามา
อา
ตอนที่เขากำลังจะย่างขาเข้ามาในเตียงของเรานะคะ
ครับ
ลูกสาวที่นอนข้างๆเราค่ะมันร้องกรี๊ด
อุ๊ย
ร้องกรี๊ดลั่นบ้านเลยค่ะ
เฮ้ยครับ
เราก็ตกใจตื่นเราก็หันไปกอดลูกเราลูกเป็นอะไรลูกเป็นอะไรเพราะเราคิดว่าเขาละเมอค่ะเราก็ปลอบใจให้เขาหลับ
อา ครับ
ปลอบใจให้เขาหลับลงไปเราก็ไม่ได้ถามเขาคิดว่าเขาละเมอ
อา
ตอนเช้าเราก็ถามเขาว่าฝันอะไรเหรอลูกทำไมถึงได้กรี๊ดขนาดนั้น
อา
เขาก็บอกว่ามาม่า ลูกสาวชื่อโอเล่นะคะ
ครับ
เขาบอกว่ามาม่าโอเล่น่ะเห็นกลุ่มควันสีเทาๆเข้มๆ
เฮ้ย เฮ้ย
ดำๆอ่ะมันลอยเข้ามาในบ้านเรา แล้วกลุ่มควันน่ะมันแน่นขึ้นแน่นขึ้นแล้วเป็นหน้าของลุงทรงน่ะยิ้ม
อุ๊ย เขาเห็นกับตาเนื้อถูกไหมครับ
ใช่ค่ะเขาเห็นกระตาเนื้อของเขา
เฮ้ย ครับ
เขาเห็นกระตาเนื้อของเขาเขาบอกว่าตอนแรกเขาไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเพราะว่าห้องมันมืด
เออ เออ ครับ
แต่พอกลุ่มควันเนี่ยมันจะเข้ามาในที่นอนน่ะ
เออ
เขาก็เลยกรี๊ด
ครับ
นะคะก็ หลังจากที่ลูกชายโต
อา
ได้ ลูกชายโตพูดรู้เรื่องแล้วนะคะ
ครับ
ลูกชายเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าป๊าป๊าเขาตายยังไง
เออยังไงครับ
ป๊าป๊าเขารถคว่ำแล้วคอหักตายค่ะ
อื้อฮือ อื้อฮือคอหักตาย
ค่ะ
เอ
เขาถึงได้พูดไม่ได้
อ ก็เป็นอาการอย่างนั้นครับคืออึกอักอึกอักอยู่ในลำคอ
ใช่ค่ะเขาถึงได้พูดไม่ได้
ไทม์ไลน์ตอนเขาเสียพี่นิกิ เขาเสียตอนที่ หลังจากที่เขาพูดส่งสัญญาณกับเราแปลกๆว่าอยากทำอะไรเพื่อเราสักครั้งหนึ่ง ทิ้งเวลาไปนานขนาดไหนอะครับเขาถึงเกิดอุบัติเหตุ
เดือนเดียวค่ะ
เดือนเดียวเอง
ค่ะ
อื้อหือหลังจากเดือนหนึ่งเกิดอุบัติเหตุปุ๊บเว้นระยะนานขนาดไหนที่มีการโทรศัพท์หากันพี่นิกิ
ประมาณ3 วันค่ะ
โอ้โห น่ากลัวตรงเนี้ย3 วันเองนะ
ใช่ค่ะ
เออ เหมือนเขา
ตอนแรกเรา
ครับ
ค่ะ
เชิญพี่นิกิก่อนครับ
ค่ะ คือเรามาคิดพอลูกเล่าให้ฟังเราก็เลยมาคิดว่าที่เขาพูดไม่ได้อาจจะเป็นเพราะเขาคอหัก
อืม ครับ ผมว่าเขาพยายามจะมาส่งสัญญาณบอกแหละ ว่า เขาไม่อยู่แล้วนะแต่เขาพูดไม่ได้ไง
ใช่ค่ะ
เออเหมือนเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วอ่ะเขาอึกอักอึกอักพยายามจะพูดอะไรอย่างนั้นแหละแล้วมันมีเสียงพระสงฆ์พระสวดทีนี้เนี่ยพอยต์สำคัญเลยครับโทรศัพท์พี่เขาอ่ะ มันอยู่อะไรยังไงตอนที่พี่นิกิโทรไปแล้วได้ยินเสียงพระสวดได้มีการเช็คเรื่องนี้ไหมอ่ะ
ได้เช็คค่ะ
เออยังไงครับ
เช็คกับพี่สาวเขาว่าแล้วโทรศัพท์ของเขาอ่ะใครใช้
ครับ เออเออ
เขาบอกว่าใครจะมาใช้โทรศัพท์ก็โทรศัพท์มันพัง
อ๋อโทรศัพท์ก็พัง
ใช่ค่ะ
เออ แต่โทรศัพท์ไม่ได้ถูกใส่ไปในโลงศพใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่
อืมโอเคโอเค นะครับเท่ากับว่ามันอาจจะเป็น สัญญาณอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ที่ตอนนั้นเราไปจูนติดพอดีแล้วเขาก็พยายามจะบอกพี่นิกิ เฮ้ยเรื่องเนี้ยมันเป็นทั้งเรื่องเศร้า
ใช่ค่ะ
มันเป็นทั้งเรื่องที่ฟังแล้วมันน่ากลัวขนลุกแบบบอกไม่ถูกจริงๆนะพี่นะ
ค่ะ
เออหลังจากเหตุการณ์นั้นหลังจากที่เห็นเขาครั้งสุดท้ายก็คือเขามาในฝัน
ค่ะ
เขามาอีกไหมครับ
ไม่มาอีกเลยค่ะ
ไม่เลยเหมือนเขามาลาแล้ว
น่าจะประมาณนั้นนะคะ
เออนะครับคือเห็นเขาก่อนที่จะฝันก็คือตอนที่ไปบ้านเขาเห็นหลังเขาไวๆถูกไหมครับเดินเข้าไปในบ้าน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
และพอมารู้ความจริงอ่ะทีเนี้ยพี่นิกิฝันเห็นเขา คือเหมือนกับจะมาอยู่จะมานอนด้วยแต่พอมานั่งคิดอีกทีนึงเฮ้ยพี่
ใช่ค่ะ ค่ะ
การที่เขามาขอมาอยู่มานอนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่นิกิอนุญาตให้เขาอยู่อ่ะเป็นไปได้ไหมครับว่าเรามีความเหมือนเป็นความ ผูกจิตกันไว้ แต่มันก็อีกอ่ะเพราะว่าพี่นิกิไม่ได้เจอไม่ได้สัมผัสเขาอีกเลยถูกไหมฮะตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงวันนี้
ใช่ค่ะ ไม่เคยเลยค่ะ
ผ่านมา17ปีไม่มีแม้แต่แอะเดียวที่จะฝันถึง จะมีความรู้สึกถึง
ไม่มี ไม่มีเลยค่ะ
อยู่แค่ในความทรงจำอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
อือหือ โอ้โหไอตอนที่เสียงอึกอักอึกอักขออภัยจริงๆกับผมตกใจจริงๆเฮ้ยน่ากลัว
ค่ะ
นึกภาพนึกบรรยากาศออกแล้วอยากจะบอกว่าเสียงพี่นิกิอะ เสียงพี่นิกิฟังแล้วเพราะมากนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมเนี่ยขอบคุณค่ะหางเสียงชวนให้นึกถึงโทษนะฮะนางเอกหนังไทย จริงๆนางเอกหนังไทยในยุคสมัยพ่อมิตรชัยบัญชาไม่ใช่บอกว่าพี่นิกิอายุเยอะขนาดนั้นแต่เสียงสวยแบบนั้นเลยนะ อันนี้จริงๆแล้วก็หลายๆคนที่อยู่ในแชทก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเสียงพี่นิกิเวลา ทิ้งท้ายคำที่มันเป็นคำท้ายอะครับมันจะเป็นคำแบบหวานๆเพราะๆ
อืม
นะครับแล้วอยากจะบอกว่าพี่นิกิเล่าเรื่องนี้ได้แบบโหน่ากลัวมากเรื่องนี้
ขออีก2 นาทีนะคะ
ได้ครับ
ก็ ถือว่าคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเนี่ยเรามีเวรกรรมร่วมกันนะคะ
ครับ
ก็ เมื่อ3 ปีที่แล้วที่ผ่านมาก็มีอาการเสียวที่เขาเรียกว่าอะไรนะเย็นสันหลังอะค่ะ
เออ
เมื่อประมาณ3 ปีที่แล้วรู้สึกว่ามีอาการเย็นสันหลังตอนนั้นก็อยู่ที่เยอรมันนะคะ
ครับ
ก็กำลังทำความสะอาดบ้านอยู่ รู้สึกเหมือนแบบ มันบอกอาการมันบอกไม่ถูกอะค่ะแล้วภาพของเมียซึ่งเป็น
อืม
สามีคนแรกอะค่ะ
อืม
ภาพของเขามันผุดขึ้นมาในใจของเรา
อืม
เราก็เอ๊ะเราจะไปนึกถึงเขาได้ยังไงเพราะว่ามันไม่น่าจะมีปฏิสัมพันธ์กันได้อะ
อืม ครับ มันไม่ได้มีจิตสื่อถึงกันแล้วถูกไหมต่างคนต่างอยู่กันไปนานแล้ว
ก็เลย ไม่ ใช่ค่ะมันนานมากแล้วมันนานมากแล้ว
เออ เออเออเออ
ก็เลยลองเอานามสกุลของสามีคนแรกค่ะไป search ทาง Facebook
ครับ
นะคะไป search ซึ่งเขาก็ไปมีลูกด้วยกันแล้วนะคะไป search
ครับ
เชื่อไหมคะ search เจอ
เออ
โผล่ขึ้นมา ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะโพสต์สุดท้ายของเขาอ่ะของลูกสาวเขาอะ
ครับ ครับ
ขอเชิญร่วมฌาปนกิจ
เฮ้ย เออ
คุณแม่ตึ๊ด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 นามสกุลนี้ตึ๊ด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 
ครับครับ
แล้วก็เป็นรูปของแม่เขาก็คือเมียใหม่ของสามีคนแรกเราอะค่ะ
อ่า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 ซึ่งเราไม่ได้อะไรกับเขาเลยนะ
ไม่เลย
เออ
ไม่เลยค่ะแต่ตอนที่เขามารู้เรื่องว่าสามีเราเคยจดทะเบียนสมรสกับเราเนี่ยเราทะเลาะกันสักพักหนึ่งนะคะเราทะเลาะกันสักพักหนึ่ง
เออ อืม อืม อืม
แล้วก็ search ไปแล้วก็เจอเขาเจอรูปเขาอะค่ะแล้วก็ลูกสาวเขาเขียนว่าขอเชิญร่วมฌาปนกิจคุณแม่ตะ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 นามสกุลนี้นะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นรูปของเขา มันทำให้เราคิดว่าเขาอาจจะมาขอให้เราอโหสิกรรมกับ
มีสิทธิ์ใช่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 พี่คิดในแง่มุมนั้นถูกต้องเลยครับ
เขาก็ได้ อือฮึ ค่ะก็เลยอโหสิกรรมให้กับเขาไปแต่ไม่ได้จุดธูปนะคะ
อืม ครับ
ไม่ได้จุดธูปก็เลยอโหสิกรรมให้กับเขาไป
ครับ เขาจะได้
มันเป็นเรื่องที่แปลก
เขาจะได้สบายเขาจะได้สบายใจเขาจะได้ไปสู่ในภพภูมิของเขาอย่างน้อยเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราคิดว่าเขามาขออโหสิกรรมและเรา ให้อโหสิกรรมเขาไปมันก็เป็นผลดีกับตัวเราด้วยถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วตอนที
แต่ที่อืม่
เขาโพสต์ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันอัปเดตประมาณเมื่อ3 ชั่วโมงที่แล้วค่ะประมาณเนี้ย
คือมันด้วยอะไรก็ไม่รู้ไงอยู่ๆมันแวบสันหลังขึ้นมาแล้วก็ไปนึกถึงเขาพอดี
ใช่ค่ะ
ก็เลยมีการ search ไป search มาปรากฏว่าคนที่เราเหมือนไปอยู่ๆไปนึกถึงมันแวบเข้ามาในหัวเนี่ย เสีย
ใช่ค่ะ
เฮ้ยตัวของพี่นิกิมี sense นา ไม่รู้
มี
ใช่ไหม
ตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะมีตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม นะครับแสดงว่าตัวของพี่นิกิก็มีประสบการณ์ที่มันเกี่ยวข้องกับ เรื่องพวกนี้ ไม่น้อย
ก็พอสมควรค่ะ
อ้าวเป็นเรื่องละสิอ้าวเป็นเรื่องละสิ
<laughs>
<laughs> อันนี้อยู่เมืองไทยอีกนานไหมพี่นิกิ
ก็ กว่าจะได้กลับมามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
ถูกช่วงนี้อยู่ไปก่อนพี่
ครั้งนี้ก็เลยขออยู่สัก3 เดือนค่ะ
อ๋อโอเคนะครับอยู่สัก3 เดือน
ค่ะ
ต้องบอกพี่นิกิอย่างนี้ว่าถ้าวันไหนพี่นิกิสะดวกและยังมีเรื่องอื่นๆที่อยากจะมาเล่าให้พวกเราชาว The Ghost Radio ได้ฟัง
ค่ะ
เอาพี่นิกิสะดวกนะติดต่อมาที่ทีมงานพี่อยากฟังเรื่องต่อๆไป
ได้ค่ะ
นะภายใน3 เดือนนี้นะถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงมาก เชิญพี่นิกิได้เลย
ได้ค่ะได้ ขอบคุณค่ะ
นะฮะพี่นิกิขอบพระคุณมากๆที่วันนี้มาทำความรู้จักกันแล้วก็โทรมาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณคุณแจ็คมากนะคะขออวยพรให้คุณแจ็คประสบแต่ความสำเร็จในอาชีพหน้าที่การงานนะคะ
ครับ ขอบพระคุณมากๆครับแล้วก็พี่นิกิดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมมีความสุขกับการอยู่เมืองไทยอากาศร้อนๆแบบนี้ครับผม
<laughs> ขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com สวัสดีครับ